มาดูในคลิปวิดีโอนะตัวนี้นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอตัวนี้จะเป็นลิมิตและความต่อเนื่องครั้งที่2นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมากล่าวถึงในส่วนของกฎของการหาลิมิตนะครับ ก่อนที่เราจะหาลิมิตผมจะพูดเกี่ยวกับกฎของการหาลิมิตก่อนนะครับ ว่ามันมีกฎอะไรบ้าง ลิมิตค่าคงที่นะครับทั้งข้อแรกและข้อ2นะครับบังเอิญว่าเหมือนกันเนาะ ลิมิตของค่าคงที่สามารถหาค่าได้ก็คือค่าคงที่ครับนะเพราะฉะนั้น k ตัวนี้คือค่าคงที่ เพราะฉะนั้นลิมิตของค่าคงที่ก็คือค่าคงที่ นะครับ แล้วในส่วนของ k นะครับถ้ามันเป็นค่าคงที่นะครับ สามารถดึงออกได้ครับ แล้วก็ลิมิตของฟังก์ชันตัวนี้ก็คิดปกติไปนะครับ ลิมิตสามารถกระจายได้ครับ ในส่วนของการบวก การลบ การคูณ แล้วก็การหารนะครับ รวมทั้งในส่วนของเลขยกกำลังก็สามารถแยกออกมาได้ครับ สามารถแยกเลขยกกำลังออกมาได้ และในส่วนของ square root ก็สามารถแยกได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ครับในส่วนของลิมิตบางครั้งเนี่ยนะครับ มันอาจจะอยู่ในลักษณะของฟังก์ชันพหุนามนะครับในเรื่องของ x ยกกำลังนะครับ อาจจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นในลักษณะของเลขยกกำลังแบบนี้นะครับ เราสามารถแทนในตัวของลิมิตตัวนี้ลงไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในลักษณะของฟังก์ชันตรรกยะ แต่ว่ามันเป็นเศษส่วนนี้ครับ ในส่วนของส่วนเนี่ยนะครับนะก็คือมันห้ามเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาวิธีการใด ๆ ก็แล้วแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นในส่วนของส่วนเนี่ยมันเป็นศูนย์อาจจะต้องหาวิธีการใด ๆนะครับ มาทำให้มันตัดกันได้นะครับ เพื่อให้ไม่ให้ในส่วนของส่วนเนี่ยนะครับเป็นศูนย์นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้นะฮะ ในส่วนของตัวนี้ก็เป็นคุณสมบัติเหมือนกันนะครับนะก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ในส่วนของในส่วนของคุณสมบัติพวกนี้นะครับ ก็สามารถอ่านเองได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเน้นโจทย์มากกว่านะครับ มาดูข้อแรกครับ ข้อแรกถ้าสมมุติว่าผมให้ค่า y เท่ากับ3นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นแกนเส้นตรงนะครับ ขนานกับแกน x ตัดกับแกน y ที่ 0 3 นะครับ เพราะฉะนั้นลิมิตของy นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าลิมิตของค่าคงที่ y ก็คือเลข 3 ลิมิตของ 3 ก็คือ 3 ครับ โดยไม่ต้องสนใจเลยครับว่าค่า c ตัวนี้คืออะไร ลิมิตของค่าคงที่จะได้ค่าคงที่ครับ มาดูข้อนี้ครับ เผอิญว่าข้อนี้นะครับลิมิตของ x เข้าใกล้2นะครับ โดยฟังก์ชันตัวนี้ก็คือ 8 x กำลัง3นะครับ ลบ 64 ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ4จะสังเกตนะครับว่าถ้าตัวนี้ผมแทน x เท่ากับ2ลงไปเนี่ยนะครับมันก็จะไม่สามารถหาค่าได้ มันจะเป็น0ส่วน0ครับ ซึ่งไม่สามารถหาค่าได้ เพราะฉะนั้นมาดูครับ มันก็จะมีวิธีการแปลงอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะต้องใช้ในส่วนของผลต่างกำลัง2และก็ผลต่างกำลัง3นะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ผมพูดไปเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ผลต่างกำลัง2กับผลต่างกำลัง3นะครับมาใช้นะครับนะตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับผลต่างกำลัง2กับผลต่างกำลัง3นะครับนะมาดูกันครับว่าทำอย่างไรได้บ้างนะครับผมก็แยกครับนะในส่วนของเศษเนี่ยนะครับมันเป็นผลต่างกำลัง3ผมก็แยกออกมาครับแยกวงเล็บออกมามันจะได้ตามนี้นะครับแล้วก็ผลต่างกำลัง2นะครับในส่วนของส่วนเนี่ยในส่วนของส่วนมันเป็นผลต่างกำลัง2ครับผมก็แยกได้เป็น2วงเล็บตามนี้นะครับซึ่งจะสังเกตครับว่า มันจะมีบางอย่างที่สามารถตัดกันได้นั่นก็คือ x ลบ2กับ x ลบ2ที่เป็นทั้งเศษและส่วนเนี่ยครับมันสามารถตัดกันได้ นะครับ เมื่อตัดกันแล้วนะครับมาตัดกันแล้วเนี่ยนะครับเราก็ลองแทน x เท่ากับ2ดูครับเมื่อแทน x เท่ากับ2ลงมานะครับก็จะได้ลิมิตตัวนี้นะครับเข้าใกล้ก็คือค่าเท่ากับ24นั่นเอง นะครับ มาดูข้อนี้ครับข้อนี้เป็นฟังก์ชันแบบพหุนามครับถ้าเป็นพหุนามไม่ค่อยน่าเป็นห่วงครับมันสามารถแทนได้เลยนะครับอย่างข้อนี้เนี่ยครับเป็นฟังก์ชันพหุนามเพราะฉะนั้นผมลองแทน x เท่ากับ2ลงไปนะครับซึ่งถ้าลองแทนลงไปแล้วนะครับนะในส่วนของลิมิตข้อนี้จะมีค่าเท่ากับลบ7นะครับ ข้อนี้เป็นทั้งพหุนามแล้วก็เศษส่วนนะครับ ถ้าเราลองแทน x เท่ากับ1ลงไปนะครับ เพราะนั้นถ้าสมมุติว่าแทน x เท่ากับ1ลงไปเนี่ยมันจะได้0ส่วน0ซึ่งเราจะไม่นิยามครับเพราะนั้นเราต้องหาวิธีอะไรกันแล้วแต่ที่มันสามารถที่จะตัดกันได้หลักๆแล้วนะครับในส่วนของการหาลิมิตเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของการแยกวงเล็บนะครับคุณต้องแยกวงเล็บออกมานะครับ อย่างเงี้ยครับแยกทั้งบนทั้งล่างเลยครับ ถ้าแยกทั้งบนทั้งล่างเนี่ยจะสังเกตว่า x ลบ1กับ x ลบ1เนี่ยมันจะตัดกันนะครับมันก็จะเหลือ x บวก2ส่วนด้วย x นะครับซึ่งตัวนี้นะครับถ้าเราแทน x เท่ากับ1ลงไปนะครับมันจะได้ลิมิตของข้อนี้นะครับเท่ากับ3นะครับ ข้อนี้ก็เป็นในเรื่องของเศษส่วนผสมกับฟังก์ชันพหุนามนะครับถ้าเราลองเอา x ลบ2แทนทั้งเศษและส่วนนะครับมันก็จะได้ 0ส่วน0นะครับซึ่งเราจะไม่นิยามครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องแยกวงเล็บครับ แยกวงเล็บออกมานะครับลักษณะตัวนี้นะครับก็คือเราจะสังเกตว่า x บวก2กับ x บวก2เนี่ยมันจะตัดกันพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเราแทน x ลบ2ลงไปนะครับนะก็แทนในส่วนที่เหลือลงไปนะฮะก็จะเป็นตัวนี้นะครับนะเท่ากับลบ3นะครับ อย่างข้อนี้นะครับถ้าเราข้อนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับ x เข้าใกล้ a นะครับซึ่ง a ตัวนี้เป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ล่ะนะครับเป็นตัวแปรนะครับเป็นตัวแปรนะฮะถ้าเราลองแทนตรงไปนะครับมันจะได้0ส่วน0ครับซึ่งเราจะไม่นิยามตัวนี้นะฮะเพราะนั้นเราจะดัดแปลงนิดนึงครับนะก็คือเป็นทั้งในส่วนของเศษเนี่ยนะครับเราลองทำคอรนอดูครับนะมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็คือเป็น a ลบด้วย x ส่วนด้วย xa นะครับเราจะสังเกตครับถ้าเราเอามาหารกันนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับในส่วนของ a ลบ x กับ x ลบ a เนี่ยมันสามารถตัดกันได้ตัดกันแล้วมันจะได้เท่ากับลบ1ครับ ทีนี้เราก็ต้องลองแทนค่า x เท่ากับ a ลงไปซึ่งตัวนี้นะครับมันก็จะได้ลบ1ส่วนด้วย a กำลังสองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับในเรื่องของการหาลิมิตพวกนี้นะครับหลักๆแล้วครับส่วนใหญ่นะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของการแยกวงเล็บ อาจจะใช้ในเรื่องของผล ต่างกำลังสองหรือผลต่างกำลังสามนะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการแยกวงเล็บในเรื่องของพหุนามเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะต้องไปทวนในส่วนของเนื้อหาตรงนี้ซึ่งเนื้อหาตรงนี้มันจะอยู่ประมาณช่วงม.3 นะครับม.3 จะเรียนเรื่องของการแยกวงเล็บนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะต้องไปทบทวนตัวนี้นะครับมันจะถึงต่อในเรื่องของลิมิตได้นะครับ มาดูข้อถัดมาครับข้อถัดมาก็เหมือนกันครับถ้าสมมุติว่าเราลองแทน x เท่ากับ4ลงไปนะครับมันก็จะได้0ส่วน0ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแยกวงเล็บครับนะซึ่งตัวนี้ผมแยกวงเล็บออกมานะครับ ในส่วนของด้านบนเนี่ยนะครับด้านเศษเนี่ยนะครับไม่แยกไม่ได้แล้วแต่มันสามารถแยกด้านล่างได้ครับอย่างด้านล่างเนี่ยนะครับก็คือเป็น x กำลัง2ลบ16นะครับเพราะฉะนั้นผลต่างกำลัง2ผมก็แยกได้2วงเล็บก็คือเป็น x ลบ4กับ x บวก4ทีนี้ครับ ในส่วนของ x ลบ4เนี่ยผมก็สามารถแยกได้อีก2วงเล็บเหมือนกันก็คือเป็น square root x ลบ2แล้วก็คูณด้วย square root x บวก2ซึ่งจะสังเกตครับที่ square root x ลบ2เนี่ยมันจะตัดกันพอดี นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบมันก็จะได้1ส่วนด้วย square root x บวกด้วย2คูณด้วย x บวกด้วย4นะครับแล้วเราก็ลองแทนค่า x เท่ากับ4ลงไปเมื่อเราแทนค่า x เท่ากับ4ลงไปมันก็จะได้เท่ากับ1ส่วนด้วย32นะครับ